สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่สามสิบเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับลาวสตาร์เมื่อวานนี้ออกห้าเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ รูดเจ็ดนะ เพราะว่าคู่เจาะมันไม่เข้านะครับมาแต่ตัวรูดนะเพราะฉะนั้นเล่นสายรูดปลอดภัยดีที่สุดนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านเฮงๆๆนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับแต่ถ้าท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ อ่าขอขอบพระคุณมากๆขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับเด้งๆนะอ่าประมาณนี้นะครับอ่าเราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับ ลาวสตาร์ห้าหกเจ็ดนะครับ เด่นนะครับเน้นที่หก เน้นที่ห้ากับเจ็ดนะ ห้ากับเจ็ด เน้น เน้นที่เจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับ หลายตัวไหมเจ็ดห้ากันไว้อ่าไปเลือกดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ห้าสี่นะครับตัวกันคือหกนะ อืม เอาหกกับเจ็ดไปรูดนะครับเอาหกกับเจ็ดไปรูดนะ หกกับเจ็ดเน้นที่หกกับเจ็ดว่างั้นเถอะอาแต่ห้าเนี่ยเป็นตัวรองก็พิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะเผื่อไม่ชอบก็หกกับเจ็ดนะครับรูดเลยนะครับประมาณนี้ตัวกันมันชอบมาเอาตัวกันไปจัดการเลยนะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ ของวันที่สามสิบนะครับสิ้นเดือนแล้วนะวันนี้นะครับขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ แบบมาด่วนๆไปด่วนๆขอขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ